สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูเจ้าตัว Datatec คันเร่งไฟฟ้า Daytona นะคะ แต่ตอนนี้ รถของเราได้ทำการติดตั้งกันไปแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูว่า ติดเจ้าตัวนี้เข้าไป รถมีปฏิกิริยาอะไรที่มันดีขึ้นบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
ค่ะ
เราก็จะต้องทำการเข้าแอปก่อนนะคะ เพราะว่า เจ้าตัว Daytona เขาจะ ทำการปรับผ่านโทรศัพท์มือถือ
มาโค ช่วย มันตัดได้ใช่ไหมเออ แต่ต้องปิดราคานะตอนถ่าย
ก็จะมีทั้งหมด สามระดับด้วยกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่โหมด off ก่อนตอนออกตัว แล้วก็เดี๋ยวจะปรับไปเรื่อยๆ ให้ทุกคนให้ทุกคนเห็น เพราะว่าโดยส่วนตัวเองก็ไม่เคย ขับรถที่มีคันเร่งไฟฟ้ามาก่อน อันนี้คืออยากลองครั้งแรกเลย จะได้รู้กันไปเลยว่ามันดีจริงไหม คันเร่งไฟฟ้าทำให้เรารู้สึกอะไรได้บ้าง เพราะว่ารถส่วนตัวก็คือเป็นรถเดิมๆไม่เคยใส่เลย ไม่ก็ขับเป็นแบบ remap ไปเลยอย่างนี้ วันนี้ก็เห็นได้ว่าอยู่ที่โหมด off นะคะ เดี๋ยวจะลองปรับเป็น normal อ่ามันกำลังส่งข้อมูลต้องใจเย็นๆแป๊บหนึ่ง โอ้โห นี่ขนาดยังไม่ได้ออกตัว อันนี้เรายังอยู่ในที่ normal นะคะ
อยากเปลี่ยนเลยเปล่า อยากเปลี่ยนเปลี่ยนเลยก็ได้นะแต่ว่าไม่ต้องบอกให้รู้ตัวเลยเดี๋ยววัดกันกับคันเร่งตัวนี้ว่ามันเปลี่ยนแล้วจริงหรือเปล่า โอ้แรงขึ้นมากจริงๆรถรถเดิมๆนี่คือถ้าใส่ไปก็คือโหโคตรแรง เวลาแซงก็คือมั่นใจมากว่าแบบ ยังไงก็ต้องรอด จากที่อัตราเร่งเดิมๆคือมีคันเร่งไฟฟ้าเข้ามาช่วยก็คือดีมากดีมาก
ตอนนี้รู้สึกอะไรอยู่
รู้สึกว่ามันแรงขึ้นเรื่อยๆ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ระดับ hard นะคะทุกคน
ฮาร์ดเหรอ
ใช่ โอ้ยโอ้ย
รถแรงมาก นึกว่าจะรวด เนี่ยเปิดเป็นโหมดสปอร์ตแล้วป่ะเนี่ย
เปิดแล้ว เป็นไงบ้าง
โอ้โหก็ว่า โคตรแรง แรงกว่าทุกระดับที่ปรับมาเลยอ่ะ บอกเลย คืออันนี้ โอ้ แรงมาก แรงมาก แรงมากจริงๆ แรงมากจริงๆ
ดูความสั่นของกล้องตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะคะ
โอ้ดีมากจริงๆ ระดับสปอร์ตคือแบบเป็นอะไรที่ถูกใจที่สุดในสามระดับที่ปรับมา แต่ถ้าเกิดว่าแบบใครที่ไม่ชอบแบบเร็วมากแบบว่า อยากได้แบบอัตราเร่งพอประมาณนุ่มๆ อาจจะอยู่ที่ normal เนาะ
อืม
แบบว่าช่วยให้แค่เร่งอัตราเร่งความเร็วดีขึ้น ก็อาจจะปรับ normal แต่ใครที่ชอบแรงๆ จัดเลย สปอร์ตเลย แนะนำค่ะ จากที่พาทุกคนไปดู การขับรถคันเร่งไฟฟ้าเมื่อกี้ก็เห็นได้ว่าโอ้โหรถมันดีแรงดีขึ้นจริงๆ แล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะ ที่แบบว่าติดตั้งเองด้วยตัวเองภายใน ห้า นาทีเสร็จ แล้วก็ตอนนี้ของของเขาก็มีรับรองกับรถเกือบทุกรุ่นทั้งดีเซลแล้วก็เบนซิน อัตราความเร่งก็เร่งดีขึ้น ประหยัดน้ำมัน ปรับง่าย ปรับผ่านโทรศัพท์ มี สาม ระดับ แค่ต่อเชื่อมกับบลูทูธโหลดแอปเข้าโทรศัพท์ก็คือสะดวกต่อการใช้งานแน่ๆ เหมาะกับทุกคนจริงๆค่ะ ราคาเล้าๆ แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บอกเลย เดี๋ยวต้องจัดแล้วทุกคนต้องจัดจริงๆ เนี่ยเดี๋ยวจะไปซื้อมาใส่รถตัวเองบ้าง อยากได้มากจริงๆ พอมาลองขับคันนี้ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ โอ้สบาย เดี๋ยวจะซื้อใส่เองด้วย เพราะว่าติดตั้งแค่ ห้า นาทีเสร็จแล้วจริงๆ เมื่อกี้ไปลองดูพี่เขาติดตั้งกันมา สุดท้ายนี้ก็คลิปของการถ่ายรีวิวคันเร่งไฟฟ้า Daytona ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอฝากให้ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง SPT Racing ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาคลิปใหม่ๆ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย